เวลาที่เราโพสต์ Facebook นะคะ ในโพสต์ของเราจะขึ้นให้โปรโมทโพสต์นะคะ ถ้าเห็นข้อความนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเพียงการแนะนำของระบบ Facebook เท่านั้น เราจะโปรโมทหรือไม่โปรโมทก็ได้นะคะ ในหัวข้อนี้จะเห็นแค่เจ้าของโพสต์นะคะ เพื่อนเราจะไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวหยกเอาเครื่องเพื่อนให้ดูนะคะ ว่าขึ้นแบบไหนค่ะ ยังมีหลายคนที่ตกใจนะคะ เวลาที่เราโพสต์ Facebook ทำไมขึ้นโปรโมทนะคะ ทั้งที่เราไม่ได้กดอะไรเลยนะคะ แตะเข้าไปที่แอปของ Facebook ค่ะ เวลาที่เราโพสต์นะคะ เห็นไหมคะ มันมีโปรโมทตรงนี้ ถ้าเราเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ โพสต์เป็นสาธารณะ การที่ระบบแนะนำแบบนี้หมายถึงว่า ถ้าเราต้องการอยากจะโปรโมทให้คนเข้าถึงโพสต์ของเราเยอะนะคะ อยากจะดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณา คุณก็โปรโมท ถ้าคุณต้องการยอดผู้ติดตามหรือการเข้าถึงแบบเยอะนะคะ ข้อมูลนี้จะเห็นแค่เจ้าของโพสต์เท่านั้น ส่วนคนที่เป็นเพื่อนกับเราจะไม่เห็นในข้อมูลส่วนนี้นะคะ เราใช้ Facebook เป็นแอปฟรีนะคะ การที่ระบบ Facebook นะคะ แนะนำให้เราโปรโมทก็คือเราจะโปรโมทหรือไม่โปรโมทก็ได้นะคะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราไม่ได้เสียตังค์นะคะ ระบบเขาแค่แนะนำเท่านั้น ถ้าเราไปดูในโปรไฟล์ของเครื่องเพื่อนนะคะ ที่ดูของเราที่เราโพสต์จะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวหยกให้ดูค่ะ ถ้าดูจากเครื่องเพื่อนนะคะ จะไม่เห็นคำว่าโปรโมทเห็นไหมคะ จะเห็นแค่ว่าเราโพสต์เกี่ยวกับอะไรเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เวลาที่เห็นว่าโปรโมทโพสต์ว่าเราจะเสียตังค์อันนี้คือไม่ได้เสียตังค์นะคะ การโปรโมทนะคะคือการให้คนเข้าถึงโพสต์ของเราให้เยอะนะคะ มีการเข้าถึงเยอะคนก็จะติดตามได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่โปรโมทก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟีเจอร์นี้จะเห็นเฉพาะคนที่เปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ถ้าเป็นโพสต์ส่วนตัวก็จะไม่เห็นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ